อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดถึงการ update patch นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ก็อย่างที่เราเก็งๆกันไว้นะครับว่าในสัปดาห์นี้อาจจะไม่มีอะไรใหม่มากนักนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีอีเวนต์ตัว summer นะครับ เข้ามา ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อของ act ที่สองครับในสัปดาห์นี้นะครับ ฉะนั้นจะมีอะไรอัปเดตเยอะมากเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ก็ยังดีที่มี Rearm ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือน้องเอสโรซานี่แหละครับที่เข้ามานะ เพราะว่าจากสัปดาห์ที่แล้วครับเอามาขายตรงกันเลยทีเดียวนะฮะในตู้ เอ เอส อาร์ นะ รอบนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับ ก็จะปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับสองชั่วโมงนะครับเจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะ นะครับ แล้วก็แจกของชดเชยนะครับ เป็นคอร์สสามร้อยครับ อีเทเนียม หนึ่งพัน นะ ส่วนที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ จะมีเอสโรซาเดอชาวลีเย่นะครับ เป็น Rearm นะ นะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เท่มากเลย นะครับ พอดีผมพาไปดูเกาหลีไม่ได้ เพราะว่าระหว่างที่อัดอยู่เนี่ย เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยยังปิดปรับปรุงอยู่เลยนะครับ เพื่อต้อนรับการมาของ Awake ตัวใหม่นะครับ Astro นะ ยังไม่เปิดเลยนะครับ ตอนนี้เย็นมากแล้วก็ยังไม่เปิดนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ เอสโรซาเดอชวาเลียเนี่ย Rearm เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วในคลิปไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็เคยทำคลิปลงไดฟ์ห้าสิบไปแล้วนะ ตัวเนี้ยนะครับ Rearm เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แนะนำว่าให้ทำกันไว้ นะครับ ช่วยผ่าน Drive ห้าสิบ ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ถึกขึ้นเยอะมากๆนะครับ มีประโยชน์ในหลายๆคอนเทนต์ นะครับ ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับ ใน พี วี อี เนี่ยไปลง Danger Close ได้ด้วย นะครับ ดีมากๆเลย นะ ตัว Leader Skill ของ Estarossa เนี่ยจะทำให้ตัวเองครับเป็นอมตะ นานถึง แปด วินาทีนะ นะครับ ถ้าเลือดลดลงเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเป็นอมตะทันที นะครับ แล้วก็ skill อื่นๆเนี่ยก็จะมี สร้าง barrier ให้ตัวเองนะครับ ทำให้เพื่อนๆในทีมลดความเสียหายนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเลือดลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูเป็น True Damage ด้วย นะครับ คือ ดีงามมากทั้งรุกและรับเลย นะครับ ดีจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดมากครับ ทำทุกคน <laughs> นะครับ ชีวิตจะดีนะ ลงได้ก็ง่ายครับ ผ่าน Danger Close ก็ดีครับ PVP ก็เลิศครับ ดีกว่านี้ไม่มีแล้วครับ หนึ่งใน อ่าประมาณ สี่ ตัวละครที่ ต้องทำนะของ Rearm นะครับ ก็จะเป็นพวกออก้า นะ แล้วก็เอสโรซานะครับเซียวหลิน อย่างเงี้ยนะครับ พวกเนี้ยต้องทำไว้เลย ดีงามมากๆนะครับ โอเค ต่อมา จะเป็นเพิ่มอีเวนต์ครับ act ที่สองครับ วันหยุดรองประธานนะครับ ก็อย่าลืมทำกันด้วยนะ แล้วก็อีเวนต์ท้าทายนะครับ การค้นหาข้อมูลของโคอี้ครับ การซ่อมบำรุงเสบียงของอนาตาชานะครับ เป็นด่าน binary ปรับจูนนะ อันนี้นะครับ แล้วก็ใบฟ้า นะ อันนี้ก็ใครฟาร์มอยู่ก็อย่าลืมเข้าไปฟาร์มกันด้วยนะครับ ในสัปดาห์ นี้ที่ถึงวันพุธนี้นะครับ แล้วก็สรรหารับสุดยอดครับ rerun นะครับ เป็นคิงครับกับมินิสตานะครับ ใครยังไม่มีก็เปิดหาเลยครับ เก่งทั้งคู่เลยนะฮะ แล้วก็เพิ่ม ความน่าจะเป็นของตัวละคร เอส อาร์ ครับ หยานซิงแลนเชสเตอร์ไนเอลบูสติล แล้วก็เสี่ยวหลินนะ อันนี้ใครไม่มีก็เปิดหาได้นะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้งานบ่อยนะครับ ในทั้ง PVP และ PVE หยานซิงจะเน้น PVP ซะมากกว่านะครับไนเอลเนี่ยไปได้ หมดเลย นะครับ เสี่ยวหลินเช่นกัน นะฮะ แล้วก็เพิ่มการสรรหาหน่วยบริการที่มีความน่าน่าจะเป็นนะครับ เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นโอเปอเรเตอร์นะของซิกมากับอนาตาชานะครับ แล้วก็มี skin Wedding นะครับ Rerun ซิกมาเซียวหลินมียาเคที่เวสโรซาเรียเดเฟเดเวโรนิก้านะครับ ก็มีรูปตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นโอเปอเรเตอร์นะครับอนาตาชากับซิกมานะซิกมา must have นะครับ ใครไม่มีก็ ลองเปิดหาดูได้นะครับ ตู้โอเปอเรเตอร์มีการันตีแล้วแต่ rate ค่อนข้างแย่นะครับ ถ้าทางที่ดี ใช้ใบทองซื้อเอาดีกว่านะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวละคร rerun ทั้งหมดนะครับ หยานซิงไนเอล เซียวหลินนะครับ แล้วก็อันนี้ awake ครับ rerun ครับสองตัวนี้เก่งทุกเก่งทั้งหมดนะ ควรจะมีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ เอาตัวละครตัวขวาก่อนนะครับมินิสตาก่อนนะ นะครับ เยี่ยมมากเลย แล้วก็อันนี้เป็น skin Wedding นะครับ เคยมาขายแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ รีวิวผมเคยทำให้หมดแล้วนะครับ search ใน YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็ ต่อมาจะเป็นเรื่องของร้านค้าแล้วนะครับ แพ็กเกจโมดูลเสริมพลังนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจ binary อีกแล้วครับ binary ปรับจูน แพ็กเกจแกนฟิวชั่น แล้วก็แพ็คพิเศษการค้นหารับสุดยอด ห้าจุดหนึ่ง เอ้ย ห้าบวกหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็แพ็กเกจเดิมๆนะครับ ก็ ที่น่าสนใจก็แกนฟิวชั่นนี่แหละ แล้วก็ binary binary ปรับจูนกับ binary set นะครับ แล้วก็ Danger Close ครับ มาใหม่อีกแล้วนะครับ เผลอๆน่าจะได้ใช้เอสโรซาเลยนะเนี่ย ต้องดูว่าศัตรูเป็นตัวไหนนะครับ เอาล่ะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะอัปเดต ก็อย่าลืมเพื่อนๆนิดนึงนะครับร้านค้านะแพ็กเกจน่าสนใจนะครับ
풍선 번부터 미사 일까지
แพ็กเกจเหรียญเขียวนะ
편의점 아포칼 립스에 어서 오세 요.
หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ น่าสนใจมากๆนะครับใครมีทุนทรัพย์ก็อย่าลืมเติมกันด้วยนะอันนี้ถือว่าเตือนแล้วนะ จะหมดเวลาภายในเที่ยงคืนวันนี้นะครับผมวันที่สิบเก้านะ ใกล้แล้วนะครับใครจะเติมก็รีบตัดสินใจ นะเพราะว่า หลังจากอีเวนต์นี้นะครับ ชิยุนเนี่ย ถ้าอย่างเร็วนะผมว่าอาทิตย์หน้ามาแล้ว นะครับ แล้วก็ อีเวนต์เฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับจะมี skin ครบรอบหนึ่งปีนะครับ อ่าเฉินเจียครบรอบหนึ่งปีนะสวยมากนะครับ แล้วก็ หลายๆตัวละครยูมินา Awake นะครับฮิวเด Awake อย่างเงี้ยสวยมากเลยนะครับห้ามพลาดเลยเหรียญเขียวก็เติมไม่แต่ตอนนี้แหละจะเติมช้าเติมเร็วมันก็เติมเหมือนกันนะครับเตือนแล้วนะไม่งั้นเหรียญเขียวไม่พอนะคูณ หนึ่งจุดห้า เท่านี่คุ้มมากเลยนะครับจ่ายเงินไม่แพงแต่ได้เหรียญเขียวเยอะเลย นะครับ โอเคก็สำหรับเอสโรซาความเก่งกาจของเธอนะฮะเล่าคร่าวๆแล้วไปดูในคลิปที่ผมเคยลงนะครับลง Drive ห้าสิบ ชีวิตดีงามมากอย่าลืมตั้งเป็น lead นะครับ คุณจะลืมเวโรนิก้าไปได้เลยนะครับถึกกว่าโหดกว่าแน่นอน damage จัดกว่า นะครับแล้วก็ ตัว skin ครบรอบหนึ่งปีเนี่ยก็ search ดู YouTube ได้เช่นกัน นะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปอัปเดตวันนี้ครับน่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ คอมเมนต์กันหน่อยครับว่า skin ครบรอบหนึ่งปีที่จะเข้ามาในอนาคตนะฮะเล็งๆตัวไหนไว้ นะครับแล้วก็เอสโรซ่า มีใครไม่ทำ Rearm บ้างคอมเมนต์มาด้วยนะครับเพราะอะไร นะครับผมโอเคและพบกันนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ในวันพุธนี้เราจะเล่น Awake ตัวใหม่กันนะครับ Astro อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะฮะ โอเคครับงั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ